คุณหมอคะ ลูกๆไม่ค่อยทานข้าว คุณหมอมีอะไรแนะนำได้บ้างคะ
อันนี้เป็นคำแนะนำของหมอเองนะ ถ้าอยากให้เลี้ยงง่าย หมออยากให้ทำให้จังหวะชีวิตของเขาอะเหมือนเดิมในทุกๆวัน ตื่นเวลาเดิม ทานอาหารเวลาเดิมๆ เข้านอนเวลาเดิมในทุกๆวัน ในคนที่ลูกๆทานยาก หมอแนะนำว่าให้ทานอาหารสามมื้อ แล้วมีของว่าง ซึ่งอาจจะเป็นผลไม้ให้ลูกสองมื้อ แต่ต้องอย่าเยอะเกินไปนะ สมมุติว่าเราให้ลูกทานอาหารเช้า เราให้เวลาเขาทานอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ถ้าไม่ทานให้เก็บขึ้นเลย เวลาเขากินในเวลาเดิมๆ เขาจะหิวในเวลาเดิมๆ สมมุติว่ามื้อนั้นเขาไม่ยอมทานเลย แต่เราจะมีมื้อเบรก เขาจะไม่ต้องทนหิวไปจนถึงเที่ยงแน่นอน ตอนเที่ยงก็เหมือนเดิมเลย ถ้าวางแล้วครึ่งชั่วโมงไม่ทานหรือทานไม่หมดเก็บ ทำแบบนี้ซ้ำๆเขาจะเรียนรู้ แล้วเดี๋ยวลูกจะทานง่ายเอง ถ้าเกิดลูกกินยากมาก ไม่ชอบกินผักต่างๆ มากๆเนี่ย ในอาหารห้าหมู่โดยมากแล้วเนี่ยที่คนเราจะขาดกันก็คือวิตามินกับแร่ธาตุ แต่ว่าวิตามินเนี่ยมีโอกาสขาดมากกว่าแร่ธาตุ วิตามินที่หมอแนะนำให้ทานคือวิตามินที่ละลายในน้ำ เพราะว่าวิตามินที่ละลายในน้ำเราขับออกทางปัสสาวะทุกๆวัน วิตามินที่ลูกๆหมอทานคือจะมี B C D แร่ธาตุหลักๆแล้วคือตัวซิงค์แล้วก็แมกนีเซียม อาจจะหาให้เป็นแบบวิตามินกับแร่ธาตุรวมๆกันให้ทานเลยก็ได้เนาะ หรือถ้าเกิดอยากเสริมเรื่องสมองเป็นพิเศษให้ทาน ดี เอช เอ เป็นน้ำมันปลาชนิดหนึ่งเนาะ ในเด็กๆทาน ดี เอช เอ เพียวๆเลย ไม่ต้องมี อี พี เอ มีงานวิจัยพบว่าเด็กที่ทาน ดี เอช เอ จะมี ไอ คิว ที่ดีกว่าเด็กที่ไม่ได้ทาน คำแนะนำหมอคือประมาณนี้นะครับ